สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม diamond phachara ในคินดะอิจิตอนคดีเสือดำจากรัตติกาลบทที่ ยี่สิบสอง นะครับ บทในวันนี้เนี่ยจะเป็นบทที่มีชื่อว่าสารพันคำถาม ซึ่งสารพันคำถามเนี่ยมันจะเป็นการถามคำถามเกี่ยวกับเจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงินหรือว่าชายชุดดำ เรื่องแรกโรงแรมราชินีเนี่ย ข้อแรกเลยก็คือฮายามะชิกาโกะเป็นใครกันแน่ สอง จากคำให้การของมิโยชิ รูปวาดจิ้งเหลนสีน้ำเงินบนหน้าอกชิกาโกะเนี่ยหันหัวไปทางซ้าย ทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น ข้อที่สาม มิโยชิไม่ได้เห็นร่างกายท่อนล่างของชิคาโกะ จึงบอกไม่ได้ว่า เธอเนี่ยได้ทำเรื่องอย่างว่ากับผู้ชายหรือไม่ และดูเหมือนไม่มีพยานคนไหนที่เห็นชิคาโกะกับชิเงกิอยู่ด้วยกัน ข้อที่สี่เหตุใดถึงมีกุญแจเสียบคาลูกบิดประตูด้านนอก แล้วยังเปิดน้ำทิ้งเอาไว้อีก หรือต้องการจะดึงดูดสายตาของคนกันแน่ ข้อห้า ชิคาโกะหิ้วกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ข้างในมันมีอะไรอยู่ข้างใน เรื่องที่สอง โรงแรมวังมังกร ข้อแรกเลยก็คือ มิซึมาจิเคียวโกะออกจากร้านลามูแล้วโบกเรียกแท็กซี่ตรงถนนมิโยกิ น่าแปลกว่าแค่ไม่กี่นาทีระหว่างนั้น เธอพบเจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงินในตอนไหน การต่อรองระหว่างคนทั้งสองคนคงไม่ง่าย เวลาน้อยแค่นั้นมันจะเพียงพอได้ยังไง ข้อที่สอง เป็นไปได้ไหมว่าทั้งคู่เจรจาตกลงกันก่อนที่เคียวโกะจะกลับมาที่ร้านลามูตอนสองทุ่มสิบห้านาที และที่เคียวโกะกลับร้านก็มาเพื่อรอให้ถึงเวลานัด ข้อที่สาม ทาสึโกะเพื่อนร่วมอาชีพให้การว่าเคียวโกะบ่นขณะนั่งอยู่ในร้านว่าไม่รู้แบบนั้นเรียกว่าวิตถารหรือเปล่า คำถามก็คือเคียวโกะหมายถึงลูกค้าที่เพิ่งผ่านมา หรือลูกค้าที่กำลังจะไปพบกัน ซึ่งก็คือเจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงิน หากเป็นข้อหลังนั่นก็แปลว่า เธอรู้ได้อย่างไรว่าลูกค้าวิตถารทั้งที่ยังไม่ได้ร่วมเตียงกันเลยด้วยซ้ำ ข้อที่สี่ ทามุระฟุกุโซ เจ้าของร้านโอเด้งอาตาริยะให้การว่าชายซึ่งคาดว่าคือจิ้งเหลนสีน้ำเงินวิ่งออกจากร้านตอกข้างโรงแรมวังมังกรก่อนสามทุ่มเล็กน้อยเนี่ย ขณะที่ผู้จัดการอิมาอิกับอิซามุ เด็กยกกระเป๋าโรงแรมวังมังกรยืนยันว่าเคียวโกะกับจิ้งเหลนสีน้ำเงินเนี่ยขึ้นห้องชั้นสองไปด้วยกันตอนสามทุ่มห้านาที เหตุใดคำให้การทั้งสองฝ่ายจึงขัดแย้งกัน ข้อที่ห้า ก่อนสามทุ่มมีแขกเข้าพักก่อนก็คือห้องหมายเลขหนึ่งฝ่ายชายดูเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงพูดเสียงสำเนียงภาคตะวันออกเฉียงเหนือหิ้วสาวคาบาเร่มานอนทั้งสองยังปิดบังใบหน้ามิดชิดอีกด้วยข้อที่หก มีอะไรในกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ที่ชายบ้านนอกคนนั้นหิ้วมาข้อที่เจ็ดเหตุใดชายลึกลับวิ่งออกจากตอกโรงแรมวังมังกรก่อนสามทุ่ม กับเจ้าจิงเหลนสีน้ำเงินที่ขึ้นห้องกับเคียวโกะตอนสามทุ่มเศษ จึงมีลักษณะและการแต่งกายเหมือนกัน ข้อที่แปดหลังลงรถแท็กซี่หน้าร้านขายผลไม้ตรงมุมถนนตานากาวะไดมาจิ เคียวโกะไปพบเจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงินที่ไหนและเมื่อไหร่ ข้อที่เก้าเหตุใดเคียวโกะจึงถูกกระทำชำเราหลังจากเสียชีวิตเหตุใดคนร้ายจึงต้องสังหารเคียวโกะก่อนที่จะทำกิจกรรมทางเพศหรือเป็นเพียงรสนิยมที่วิตถาร ข้อที่สิบทำไมจิ้งเหลนสีน้ำเงินบนหน้าอกศพเคียวโกะต้องหันหัวไปทางซ้าย ข้อที่สิบเอ็ด เหตุใดจึงมีกุญแจเสียบคาลูกบิดประตูด้านนอกและยังเปิดน้ำทิ้งเอาไว้ ข้อที่สิบสอง ใครโทรมาโรงแรมหลังคู่รักห้องหมายเลขหนึ่งกลับไปแล้วราวสิบนาทีและทำไมต้องโทรมาหรือต้องการบอกใบ้ว่าเกิดเหตุฆาตกรรมรูปแบบเดียวกันกับที่โรงแรมราชินี เรื่องที่สามยามาดะมิโยชิ ข้อที่หนึ่งหากมิโยชิถูกฆาตกรรมคำถามคือทำไมคนร้ายต้องฆ่าเขาหรือเพราะว่าเขาเป็นพยานรายเดียวซึ่งเป็นที่เผยตัวว่าเห็นใบหน้าของชิกาโกะอย่างชัดเจน ข้อที่สองถ้าอย่างนั้นทำไมคนร้ายไม่ปิดปากมิโยชิให้เร็วกว่านี้ทำไมต้องรอจนเขาเข้าแจ้งความโรงแรมคดีราชินีก่อนหรือว่าคนร้ายคาดหวังให้เขาทำเช่นนั้นก่อนข้อที่สามหญิงคลุมตาข่ายดำซึ่งคุนิโกะเห็นในห้างอิเซตันเฝ้าสะกดรอยตามมิโยชิจริงหรือเปล่าหากเป็นจริงเธอก็น่าจะมีโอกาสกำจัดเขาได้เร็วกว่านี้แล้วดูเหมือนกับว่าเธอสนใจความเป็นความตายของมิโยชิมากเป็นพิเศษถึงขนาดย่องมาดูพิธีศพให้เห็นกับตา ตรงนี้เองอาจจะเป็นจุดอ่อนของเธอก็ได้ ข้อที่สี่คนที่หมั่นโทรถามข่าวเกี่ยวกับมิโยชิในการรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี ฟังจากเสียงชัดเจนว่าเป็นผู้ชายแน่นอน ดูเหมือนรายนี้ก็สนใจความเป็นความตายของมิโยชิเป็นพิเศษ นั่นก็หมายความว่าคดีนี้มีชายหญิงสมรู้ร่วมคิดเรื่องที่สี่โรงแรมแบบญี่ปุ่นมิยาโกะโทริ ข้อแรกพบร่องรอยชัดเจนว่ายูกิทำเรื่องอย่างว่าแต่น่าแปลกที่ไม่พบคราบน้ำกามของฝ่ายชาย ต่างจากกรณีเคียวโกะซึ่งหลงเหลือหลักฐานอย่างชัดเจน ข้อที่สองดูเหมือนว่าคนร้ายเนี่ยหิ้วกระเป๋าเดินทางมาเช่นกัน จากร่องรอยบนตะไคร่น้ำคาดว่าคงจะเป็นใบใหญ่พอสมควร ดูเหมือนกับว่ากระเป๋าเดินทางใบนั้นเนี่ยมีบทบาทสำคัญในคดีในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมราชินีหรือว่าโรงแรมวังมังกร แล้วในกรณีโรงแรมมิยาโกะโทริ กระเป๋าเดินทางมันจะมีบทบาทอย่างไร มาที่เรื่องที่ห้า โอกะอาเคโนะสุเกะ ข้อแรกเนี่ยรู้แน่ชัดแล้วว่าหญิงสาวที่อาเคโนะสุเกะเรียกว่าพี่สาวแท้จริงก็คือมิซาโอะผู้เป็นแม่เลี้ยงนั่นเอง มิซาโอะเนี่ยยืนยันว่าในคืนเกิดเหตุฆาตกรรมในโรงแรมวังมังกร อาเคโนะสุเกะเนี่ยอยู่กับเธอ จะว่าไปนี่มันก็เป็นการที่บ่งบอกถึงความบริสุทธิ์ให้กับตัวเองในทางอ้อม แต่มิซาโอะก็คงไม่ได้โกหกอะไร เพราะเรื่องนี้เนี่ยสามารถตรวจสอบได้ทันทีกับโรงแรม ข้อที่สอง หากเชื่อคำพูดของมิซาโอะ แสดงว่ามีคนรู้เรื่องรักปลอมๆระหว่างเธอกับอาเคโนะสุเกะ มีหนำซ้ำยังรู้ว่าทั้งสองเนี่ยแอบคบกันในคืนวันศุกร์ คนคนนั้นคือใคร ดูแล้วมีผู้หญิงมาสวมรอยโทรมาหลอกอาเคโนะสุเกะอยู่บ่อยครั้ง แสดงว่าใครคนนั้นที่รู้เรื่องราวนี้จะต้องเป็นผู้หญิงอย่างแน่นอน ข้อที่สาม ใครเป็นคนฉุกคิดว่าชื่อหรือว่าตัวอักษรของคำว่าอาเคโนะสุเกะ มันเกี่ยวโยงกับคำว่าจิ้งเหลนสีน้ำเงิน ซึ่งถ้าหากว่าไม่ใช่เจ้าตัวที่เป็นคนคิดขึ้นมาเอง แสดงว่ามีคนใช้ประโยชน์จากรสนิยมทางเพศอันวิปริตของอาเคโนะสุเกะแล้วโยนความผิดทั้งหมดให้ แล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็น่าแปลกว่าเพราะอะไรถึงเงียบจนถึงป่านนี้ แต่ก็เชื่ออีกว่าคงไม่นานน่าจะมีการออกมาถึงเกี่ยวกับการแสดงความจริงในเรื่องนี้ในเร็ววันนี้ ข้อที่สี่ หากอาเคโนะสุเกะเนี่ยไม่ใช่คนร้าย นั่นเท่ากับว่าเขาก็ตกเป็นเหยื่อเช่นกัน แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน และทำไมป่านนี้ถึงยังไม่ปรากฏตัวอีก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ มันก็คือส่วนที่คินดาอิจิเนี่ยเขียนสมมุติฐานขึ้นมาในทุกข้อและจากทุกเรื่องทุกรูปคดี เพื่อคิดวนอยู่ในหัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตั้งแต่แรกทุกอย่างมีอะไรที่เชื่อมโยงกันอยู่บ้าง หลังจากนั้นคินดาอิจิเนี่ยก็ได้ไปพบกับสารวัตรโทโดโรกิและสารวัตรเนี่ยก็ยื่นจดหมายฉบับหนึ่งมาให้ ซึ่งจดหมายฉบับนี้นะครับ มันเป็นจดหมายที่จ่าหน้าถึงกองบัญชาการที่ร่วมสืบคดีโรงพักทนางาวะ โดยเป็นการตัดแปะตัวอักษรจากหนังสือพิมพ์หรือว่านิตยสารแทนการเขียนด้วยลายมือ ข้างในเนี่ยมีกระดาษจดหมายเนื้อหยาบที่มีขายเกลื่อนตัดแปะโดยมีตัวอักษรเช่นกัน ใจความเนี่ยมีความว่า จิ้งเหลนสีน้ำเงินมีที่มาจากคำว่า อาโอโทกาเง แปลงมาจากชื่อโอกะอาเคโนะสุเกะ ซึ่งรวมจากโอกาโดะกับอาเคโนะสุเกะ ตัดสามพยางค์หลังทิ้งเหลือแค่โอกาโทอาเง จากนั้นอักษรมาสลับเรียงใหม่เป็นคำว่าอาโอโทกาเง ซึ่งมีความหมายว่าจิ้งเหลนสีน้ำเงิน แน่นอนว่าจดหมายฉบับนี้นะครับ ไม่มีชื่อผู้ส่ง ตัวอักษรเนี่ยขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน เนื่องจากมันเป็นการนำตัวอักษรมาตัดแปะกันนั่นเอง สารวัตรเนี่ยบอกว่าจดหมายฉบับนี้นะมาถึงตอนบ่ายวันนี้เอง ซึ่งนั่นก็แปลว่าจดหมายเนี่ยน่าจะส่งเมื่อวานหรือวันที่ ยี่สิบหก นั่นเอง หนังสือพิมพ์กรอบเย็นในวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยเพิ่งเริ่มที่จะลงข่าวว่าอาเคโนสุเกะหรือเคกิจิอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีจิ้งเหลนสีน้ำเงิน ถ้าเช่นนั้นแสดงว่าเจ้าของจดหมายคงมองเห็นความเกี่ยวโยงนี้ก่อนใคร ซึ่งคินดะอิจิกับสารวัตรเนี่ยพยายามจะนำจดหมายนี้ไปตรวจสอบหาลายนิ้วมือ แต่มันก็ไม่มีลายนิ้วมือของใครแม้แต่คนเดียว เพราะคนร้ายในคดีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะรอบคอบจากคำที่คินดะอิจิเนี่ยพยายามที่จะบอก ซึ่งคินดะอิจิเนี่ยคิดว่าจดหมายฉบับนี้เนี่ยมันน่าจะส่งเร็วไปหน่อย ข่าวคดีจิ้งเหลนสีน้ำเงินเนี่ยเพิ่งจะมีชื่อของอาเคโนสุเกะปรากฏเป็นครั้งแรกในหนังสือพิมพ์กรอบเช้าวันที่ ยี่สิบห้า แถมยังลงแค่ไม่กี่ฉบับ ซึ่งต่อให้คนร้ายเนี่ยมองออกทันทีว่าเจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงินเกี่ยวโยงกับอาเคโนสุเกะ แต่กว่าจะหาอักษรมาตัดแปะได้ครบเนี่ยเป็นจดหมายมันไม่ใช่เรื่องง่าย ซึ่งคินดะอิจิเนี่ยเดาว่าเจ้าของจดหมายคงทำเตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนเกิดคดีวันที่ ยี่สิบสาม แล้ว สังเกตจากกาวที่ใช้แปะเนี่ยมันเริ่มที่จะเหลือง และการที่ใช้ตัวอักษรตัดแปะเนี่ยเพื่อหลีกเลี่ยงการเขียน เจ้าคนที่ส่งมาเนี่ยพยายามที่จะป้องกันการที่จะมีลายนิ้วมือหรือว่าการตรวจสอบลายมือนั่นเองนะครับ และหากจดหมายฉบับนี้เนี่ยถูกเตรียมไว้ก่อนเกิดเหตุสังหารในคืนวันที่ ยี่สิบสาม แสดงว่าเจ้าของจดหมายรู้ว่าเจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงินเกี่ยวโยงกับชื่ออาเคโนสุเกะตั้งแต่ยังไม่ปรากฏเป็นข่าว หมายความว่าเจ้าของจดหมายนี้อาจจะเป็นคนร้ายก็ได้ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าคนร้ายต้องเป็นคนรอบตัวของอาเคโนสุเกะแน่นอน คินดะอิจิเนี่ยก็เลยพูดต่อออกมาว่าคดีฆาตกรรมยิ่งง่ายไร้แผนก็ยิ่งตามจับคนร้ายได้ยาก เช่นเดียวกันกับคนร้ายเปลี่ยนจุดก่อเหตุไปเรื่อย แต่ตรงข้ามกันหากคนร้ายคิดแผนแยบยลเกินไป บางครั้งก็กลับตายน้ำตื้น ซึ่งสารวัตรเองก็คงเห็นมามากนักต่อนัก คดีนี้ก็เหมือนกัน เป็นไปได้ว่าคนร้ายเนี่ยมั่นใจในความฉลาดของตัวเองจนเกินไป และทะนงตัวว่าตัวเองเนี่ยแน่ แต่อีกนั่นแหละ ต่อให้พลาดพลั้งทิ้งร่องรอยหลักฐานก็ใช่ว่าคนร้ายจะยอมให้จับได้ง่ายๆ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยคิดว่าคดีนี้จะจับตัวคนร้ายเข้าคุกได้ ก็คงเหนื่อยอยู่เหมือนกัน จากนั้นคินดะอิจิเนี่ยจึงหยิบสมมุติฐานที่อ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทั้ง ห้า ข้อ หก ข้อเนี่ยเอาไปให้กับสารวัตรดู สารวัตรเนี่ยพอก้มดูคำถาม ก็เลยพูดขึ้นมาว่า เรื่องแรมราชินี คินดะอิจิคุณเนี่ยตั้งคำถามไว้ทั้งหมด ห้า ข้อ อ่านดูแล้วคล้ายกันกับว่า คุณคิดว่าชิกาโกะกับชิเงกิเป็นคนคนเดียวกัน หรือพูดง่ายๆก็คือเหตุการณ์ในคืนนั้นเป็นฝีมือจัดฉากของชิกาโกะ ซึ่งแสดงเป็นสองบทบาท และหลังจากที่เขาอ่านคำถามทั้งหมดแล้ว พบว่าเชื่อมโยงกับสมมติฐานข้อนี้ คินดะอิจิจึงพูดขึ้นมาว่า คืนนั้นชิกาโกะหิ้วกระเป๋าเดินทางใบใหญ่มาโรงแรม ขอจองห้องหมายเลขแปดบนชั้นสาม จากนั้นนำเสื้อผ้าในกระเป๋าออกมาปลอมตัวเป็นชิเงกิ แล้วลงไปข้างล่างทางบันไดหนีไฟ ก่อนเดินวกเข้าโรงแรมอีกครั้งทางประตูหน้า ส่วนเรื่องเสียบกุญแจคาลูกบิดด้านนอกกับเปิดน้ำทิ้งไว้ ก็เพื่อต้องการให้มีคนมาพบตัวเองโดยเร็ว จากนั้นคินดะอิจิจึงพูดถึงสมมุติฐานเกี่ยวกับการวาดเจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงินบนหน้าอกของเหยื่อนะครับ ซึ่งนี่เป็นการคาดเดาของคินดะอิจิ เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่า เวลาวาดรูปจิ้งเหลนบนหน้าอกคน สารวัตรคิดว่าจะวาดให้มันหันหัวไปทางไหนครับ อกขวาหรือว่าอกซ้าย คนส่วนใหญ่เนี่ยคงวาดได้หันหัวไปทางอกขวา ยกเว้นกรณีเฉพาะจริงๆ แต่กรณีของเคียวโกะจิ้งเหลนกลับหันหัวไปทางอกซ้าย ซึ่งเขาเนี่ยรู้สึกค้างคาใจมาตลอด คินดะอิจิก่อนหน้านี้ตอนที่เคยพยายามจะสอบถามมิโยชิให้แน่ใจจึงได้คำตอบว่ามันก็หันหัวไปทางอกซ้ายเช่นกัน แล้วพอมีคนพูดถึงกระเป๋าเดินทาง เขาก็เลยคิดโยงไปถึงเหตุการณ์ทั้งหมดว่าอาจจะเป็นการแสดงละครตบตาของชิกาโกะคนเดียว โดยเธอเนี่ยวาดรูปจิ้งเหลนสีน้ำเงินบนหน้าอกตัวเอง ทีนี้พอวาดเองก็เลยหันหัวไปทางซ้ายนั่นเอง ซึ่งเขาคิดว่าเธอเนี่ยใช้การวาดโดยการมองกระจกและวาดบนหน้าอกตัวเอง สารวัตรเนี่ยหลังจากฟังสมมติฐานของคินดะอิจิจึงลองไปยืนที่หน้ากระจกและปลดกระดุมเสื้อออกมาและพยายามจะวาดรูปจิ้งเหลนสีน้ำเงินด้วยตัวเอง ซึ่งผลปรากฏว่ามันก็ออกมาทางหันหัวทางซ้ายจริงๆ หลังจากนั้นสารวัตรเนี่ยจึงพูดกับคินดะอิจิว่าเคียวโกะเนี่ยไม่ได้เจอเจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงินหลังจากออกจากร้านลามูราวสองทุ่มยี่สิบห้านาที แต่ได้นัดหมายกันก่อนที่เคียวโกะจะกลับมาร้านตอนสองทุ่มสิบห้านาทีแบบนี้ใช่ไหม คินดะอิจิเนี่ยจึงบอกว่าใช่ครับ แม้ว่าเจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงินเนี่ยจะปลอมตัวแบบแนบเนียนแค่ไหน แต่เมื่อได้พูดคุยต่อหน้าย่อมรู้ได้ว่าเป็นผู้หญิง แต่ระยะหลังเนี่ยเคียวโกะเนี่ยมีปัญหาด้านการเงิน จึงจำใจรับนัดแม้จะรู้ว่าอย่างนั้น เมื่อกลับถึงร้านลามูเธอจึงบ่นว่าโลกนี้มีแต่คนพิลึก ไม่รู้ว่าเรียกว่าวิตถารหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นคินดะอิจิจึงพูดถึงการที่เขาเนี่ยไปคุยกับเจ้าของร้านโอเด้งคุณฟูกุโซนะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาเพิ่งไปคุยมาเมื่อวานนี้ คืนนั้นเนี่ยเราน่าจะจี้ถามแกให้ละเอียดอีกหน่อย แต่พวกเราเนี่ยมัวแต่มองข้ามว่าเวลาต่างกันแค่ ห้าหก นาทีคงไม่เป็นไร อย่างคืนนั้นถ้าคนร้ายวิ่งออกจากตรอกก่อนสามทุ่ม มันจะขัดแย้งกับข้อมูลที่เราได้มา ซึ่งมันหมายความว่าหลังตกลงนัดหมายกับเคียวโกะแล้ว เจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงินก็กลับมาเป็นหญิง เข้าไปในโรงแรมวังมังกรกับชายคู่ขาด้วยเหตุนี้เองนะครับ ถึงไม่มีแท็กซี่คันไหนเข้าให้การว่ารับเจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงินไปส่งที่ทานากาวะไดมาจิ คนร้ายเนี่ยวางแผนได้อย่างแยบยลจริงๆ ชายหญิงคู่นั้นเนี่ยไปถึงโรงแรมวังมังกรตอน สองทุ่มสี่สิบห้า สอดคล้องกับเวลาที่เจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงินแยกกับเคียวโกะแถวกินซ่าราว สองทุ่มสิบนาที และหลังจากขึ้นห้องพักหมายเลขหนึ่งกับชายคู่ขา ชิกาโกะก็เลยแปลงร่างเป็นเจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงินทันที วิ่งลงบันไดหนีไฟกระโจนออกจากตรอกก่อนสามทุ่มเล็กน้อย พอเคียวโกะมาถึงก็จูงมือกันขึ้นห้องพักหมายเลขห้า แล้วที่เด็กยกกระเป๋าเล่าว่าได้ยินเสียงเตียงโยกขณะพาแขกเดินผ่านห้องหมายเลขหนึ่ง ความจริงเป็นอุบายของชายคู่ขา มาถึงตรงนี้ก็พอรู้แล้วว่าเหตุใดเคียวโกะจึงถูกกระทำชำเราหลังถูกฆ่า เจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงินเป็นผู้หญิง จึงต้องเรียกคู่ขาห้องหมายเลขหนึ่งมาช่วย เพื่อที่จะได้ทิ้งร่องรอยของเพศชายไว้ตบตาตำรวจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องลงมือสังหารเหยื่อซะก่อน ซึ่งทั้งหมดเป็นเพียงการโหมโรงสู่คดีที่สาม หลังจากนั้นสารวัตรเนี่ยจึงหันมาคุยถึงเรื่องมิโยชิบ้าง เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน และต้องการให้มิโยชิเนี่ยไปแจ้งตำรวจเรื่องโรงแรมราชินี เพราะคดีวังมังกรอย่างเดียวยังไม่อาจประกาศศักดาว่าเขาเนี่ยเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์ โชคร้ายว่ามิโยชิเห็นหน้าชิคาโกะชัดเจนจนเกินไป เธอจึงจำเป็นต้องกำจัดทิ้งก่อนลงมือก่อคดีที่สาม ซึ่งนั่นก็หมายความว่าชิคาโกะเนี่ยต้องเป็นบุคคลใกล้ชิดของยูกิเหยื่อในคดีที่สาม นอกจากนั้นชิคาโกะคนนี้ยังต้องคิดอีกว่าชื่อของอาเคโนะสุเกะเกี่ยวโยงกับจิ้งเหลนสีน้ำเงิน และยังรู้ข้อมูลอย่างลึกซึ้งด้วยว่าอาเคโนะสุเกะเนี่ยมีรสนิยมทางเพศแบบวิปริตสุดขั้ว แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ต้องใกล้ชิดกับอาเคโนะสุเกะด้วย หลังจากนั้นสารวัตรเนี่ยจึงหันไปคุยถึงข้อสมมติฐานที่ว่า พบร่องรอยชัดเจนว่ายูกิทำเรื่องอย่างว่า แต่น่าแปลกว่ากลับไม่พบคราบน้ำกามของฝ่ายชาย ต่างจากกรณีของเคียวโกะซึ่งหลงเหลือหลักฐานอย่างชัดเจน คำตอบก็คือ แม้อยากจะเหลือหลักฐานก็ทำไม่ได้ เพราะคู่ขาของยูกิเนี่ยเป็นผู้หญิง ซึ่งก็คือชิคาโกะนั่นเองใช่ไหม คินไดจิเนี่ยก็ไม่ได้ตอบรับหรือว่าปฏิเสธ และสารวัตรเนี่ยยังสันนิษฐานต่ออีกว่า เพราะว่าผู้สมรู้ร่วมคิดฝ่ายชายเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดยูกิ วันเกิดเหตุจึงจำเป็นต้องสร้างหลักฐานอ้างที่อยู่ให้ชัดเจนแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งคินไดจิก็ยังนิ่งเงียบตามเคยนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา สารวัตรจึงพูดขึ้นมาอีกว่า งั้นสุดท้ายเรื่องของอาเคโนะสุเกะที่คุณเขียนน่ะรู้แน่ชัดแล้วว่าหญิงที่อาเคโนะสุเกะเรียกว่าพี่สาวความจริงก็คือมิซาโอะแม่เลี้ยง หมายความว่ายังไง สารวัตรเนี่ยจึงพูดกับคินดาอิจิไปต่ออีกว่า ตระกูลโอกาโดะกำลังถังแตกเนื่องจากธุรกิจมีปัญหา ก็เลยตั้งเป้าหมายไว้ที่สมบัติก้อนโตของยูกิ พวกเขาเลยฆ่ายูกิเพื่อให้มรดกตกเป็นของเคกิจิ แล้วค่อยหาทางยักยอกเอามาใช้ แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้มีหลักฐานอย่างแน่ชัดนะครับที่จะบ่งบอกว่าครอบครัวนี้เนี่ยเขามีปัญหาอย่างจริงๆเพราะไม่งั้นเนี่ยสมมติฐานจะเป็นจริงอย่างแน่นอนเลยกับข้อมูลอันนี้หลังจากนั้นสารวัตรเนี่ย กับคินไดจิจึงคุยกันต่อว่าคินไดจิเนี่ยถูกบ้านโอกาโดะเนี่ยจ้างให้ทำคดีนี้ด้วยตัวเองในการแยกสอบสวนพิเศษนะจึงพยายามจะบอกกับสารวัตรว่าถ้าต่อไปนี้ต่อไปมีเรื่องอะไรให้สารวัตรเนี่ยเงียบแล้วก็ไม่พูดถึงการสืบสวนของเขา ให้ช่วยดูอยู่ห่างๆก็พอ และสารวัตรเนี่ยก็เลยถามกับคินดะอิจิในคำถามสุดท้ายว่า อาเคโนะสุเกะเนี่ยหายไปไหนถ้าไม่ได้ซ่อนตัวอยู่ในบ้านโอกาโดะ แล้วในระหว่างที่คินดะอิจิอ้ำอึ้งจะตอบอยู่ทันใดนั้นเองนะครับก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น คินดะอิจิจึงลุกไปรับซึ่งมันเป็นการโทรมาจากคุณอาราอิคินดะอิจิเนี่ยจึงส่งสายนั้นให้กับสารวัตรและทันทีเมื่อได้รับฟังรายงานสีหน้าของสารวัตรเนี่ยก็เปลี่ยนไปหลังจากนั้นพอวางสายลงเนี่ยก็ได้หันไปพูดกับคินดะอิจิว่ามีรายงานว่าพบศพของอาคิโนะสุเกะอยู่ที่ท่าเรือหมายเลขหกอ่าวโตเกียวได้ยินว่าเรือขุดลอกเกี่ยวขึ้นมาเมื่อตอนเย็น ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าฆ่าตัวตายถูกฆาตกรรมหรือว่าเป็นอุบัติเหตุเราไปดูศพด้วยกันคินดะอิจิจึงตอบรับกลับมาพร้อมกับเสียงที่หม่นเศร้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคินดะอิจิบทที่ ยี่สิบสอง ในตอนนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะมีสมมุติฐานที่จะเจาะจงไปถึงตัวคนร้ายและเนื้อเรื่องของเราก็ใกล้ที่จะจบเต็มทีแล้วก็เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะ donate เป็นกำลังใจให้กับผมที่ทำคลิปสนุกๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆฟังในทุกๆอาทิตย์เนี่ยก็สามารถ donate ผ่านช่องทางที่อยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆล่วงหน้าไว้ด้วยกันเลยนะครับแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้คินดะอิจิตอนคดีเสือดำจากรัตติกาลต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ